สวัสดีครับ อยู่บ้านหมอยาบ้านๆนะครับ นี่ดู เจ้านกกระปูดนะครับ มาขออาหารทุกวัน เช้าเย็น ให้อยู่ตัวคนเดียว นี่ได้เวลา นอน พักผ่อน หนึ่งชีวิตนะครับ เมื่อก่อนก็ มา ผอมโซนะครับ ไม่มีอาหาร มาอยู่ได้ประมาณ3 เดือน เช้าเขาก็ มายืนรอขออาหาร เย็นก็เหมือนกัน นี่นะครับ ชีวิตเจ้านกกระปูด ข้อมูลดีๆนะครับ ติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณนะครับ